ฟิลเตอร์คือดีอ่ะฟิลเตอร์คือแบบเออ
Hello. You are going to
Not yet.
You are.
Yes. ฮัลโหลใครมาแล้วทำไมมองไม่เห็นเลยอ่ะ Gone already. No. สลามค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อ้าวไลฟ์ค่ะฟิลเตอร์คือดีมากเลยทำโรตีให้ดูเลยเนี่ย มาจาก ฮัลโหลทำโรตี ทดลองไลฟ์ครั้งแรกสลามจ้าอัสสลามุอะลัยกุมจ้า Facebook ฟิลเตอร์คือ ลองเอาหน้าจริงเสียโหอายเขาแล้วเนี่ย ลองไลฟ์ สวัสดีค่ะ <laughs> เวลาเมื่อได้เห็นโรตีอยู่เนี่ย Give me please a spoon. Thank you. อยู่อยู่นี่กันเนซ่าคือกันนี่ไฟดับอยู่นี่นะไฟดับหลายรอบเลย Thank you. ไลฟ์นะคะเวเวเวลาไลฟ์เฮาเฮาก็สิแบบประมาณว่า <laughs> แท็กดูโรตีอ่ะเหรอพี่เนิร์ดก็เนาะ <laughs> มาเด้อกินโรตี สีอ๋อ สีปากฟิลเตอร์ไงเจ้ฟิลเตอร์เขาดีมากเลยในเฟซน่ะเพิ่งเห็นก็เลยลองไลฟ์ดู เอาหายค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องอะไรน้องแป้งเหรอ โอเคโอเค it's okay I will not so much เรียก you put เอ่อ put salad for her เออ สุกแล้วให้ให้น้องดู ทำโรตีให้ให้ไฮเดอร์จ้ะทำโรตีให้ไฮเดอร์ เอามาเรียนพูดซาลิม พูดซาลิมพูดซาลิมซาลิม แล้วแหละค่ะพี่น้องจ้าเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เอาฮัลโหลโอเค thank you ค่ะมาเรียมเอาพูดเอ่อ ไฮเดอร์ come
Mummy ज़्यादा ना होता
เออ yes
Put
yes put โทดีเสียใช่
See?
อ่า yes บัส อ่ากินอยู่นี่ ฮัลโหลอ้าวฟิลเตอร์หาย เอาละสู ยังมันนี่ ที่เราใส่ มือที่พี่ ไปแล้วรอบนึง นักเลงขี้ดื้อได้เนี่ยมือบ่ล้างไงนี่มือบ่ล้างไงนี่ มือบ่ล้างจับกล่องมาจับโทรศัพท์มาเฉย <laughs> เฮ้ยทำไมฟิลเตอร์ดีอ่ะ เสียงหัวเราะกันแบบว่าแบบ <laughs> ดัดจริตมากเลยอ่ะ <laughs> เฮลโลจีจ้ะพี่ เฮลโลจีไฮเฮเดอร์ พี่บ้าจ้ะพี่บ้าพี่บ้านั่งไล่ สวัสดีค่ะเร็วๆเอาสวัสดีสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ ไม่เสียบน อัสสลามุอะลัยกุมค่ะใครเนี่ยคนไหนอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะเลยมันที่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอา kiss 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 เลย yes good girl เก่งมากเลยค่ะลูก เอาสิบคนเบาได้เบาแม่เสียง <laughs> พี่บ้าเนี่ยพี่บ้า <laughs> มูนา มูนามูนานั่ง กินข้าวอยู่นั่งกินข้าวอยู่เด้อแต่ละคนก็ได้ ที่ <laughs> มีแม่สิละแต่พี่น้อง ดอลลี่โดนดู sit down นั่งลง sit down เอาบ่ฟังอีบ่ฟังบอกให้นั่งบ่ฟัง <laughs> แอกหางลูกขวางให้มีแต่ลูกของขวางนี่นี่ เอาทำรสดีเนี่ยบ่ล้างมือได้นี่ เฮ็ดรสดีแล้วบ่ล้างมือจับหน้าเฉยเอานางงามมาออกกล้องไหนเอาโมนาค่ะพี่โมนา กินข้าวอีพุ่นเด้อค่ะนางกินโรตีพุ่น โจดิจอนค่ะพี่ อ่าจ้ะอะไรอ่ะสวัสดีค่ะเร็วๆอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คิดอ่ะจี บอดี้ก็กีปานี่ตัวแฮด คนไหนใครสวยอ่ะฟิลเตอร์สิ ฟิลเตอร์คือดีอ่ะ <laughs> เอาถ้าฟิลเตอร์ดีแบบนี้คงต้องไลฟ์ทุกวันอ่ะเนาะ เราต้องกดไลฟ์ทุกวันนะจ๊ะพี่น้อง แบบพี่บ้าเนาะถ้าว่างเขาก็ต้องไลฟ์แบบนี้แหละ คนสวยก็แบบนี้แหละ แต่ต้องมีฟิลเตอร์นะถ้าแบบ <laughs> ถ้าไม่มีก็ก็ไม่กล้าไลฟ์อะ ย่านเจ้าของคือกันจ้ะ เอาสิบสองไปแล้วใครใครหายไปเนี่ย เอาสักเอาสักภาษาลูกหนู ดอลลี่โดนดู นี่ดีกว่า เอาต้องเว้าอีสานแล้วแหละ <laughs> โกนหัวกกแน่แท้ เอาหายบัดนี้คนเบิ่งหายบัดนี้ เอาสิบคน โอ้ฟิลเตอร์ดีเนี่ยเขาต้องไลฟ์ทุกวันนี่นี่เนาะเราต้องหาเวลาไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทุกวัน เอาเฮียไหนแฮเดอร์แฮเดอร์นั่งกินข้าวอยู่นี่ ไปใส่แล้วบัดนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดอ่ะฮะแฮดิ เออกินโรตีอยู่นี่ บ่กล้าเข้ากล้องนี่เนี่ยอายอันนี้อายไม่ชอบ ตัวเป็นหนุ่มแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ สวัสดีค่ะ มูนามูนาบ่มีผมมูนาไม่มีผมเลย โกนสองรอบแล้วพี่ ผมบ่ขึ้นเลย จักเป็นจั่งใดคือกันอลีว่าต้องโกนอีกรอบนึงบ่ฮึ บออย่าอย่าเบิ่งเลย พี่หญิงอย่าอย่าอย่าเรียกร้องฟิลเตอร์อื่นหนูลองแล้วมันไม่สวยมันบ่งามเดี๋ยวเขาจะเห็นตัวจริงได้พี่หญิงเขาจะเห็นตัวจริงเขาต้องใส่ฟิลเตอร์ตัวนี้ดีแล้วอย่าอย่าใส่ฟิลเตอร์อื่นแล้วเขาจะรู้ว่าเอ้าอีห่านี่คือคือคือขี้ห่ายแท้ดอลลี่ เริ่มขึ้นเสียงแล้วพี่น้องเริ่มขึ้นเสียง เอาสิได้ไปแล้วมู่หน้าห้องแล้วบัดนี้เรียกร้อง สวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะให้ดูหน่อย Come here, sit here.
สวัสดีค่ะ
บริบาดอลลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้สำนีได้ได้ได้แค่สวัสดีค่ะอ่ะดอลลี่อา say auntie อา say สวัสดีค่ะ auntie
สวัสดีค่ะ
<laughs> Don't do don't do
มามา
<laughs> ลูกสาวหลาอยู่นี่ได้นี่นะ
มามา
ลูกสาวด่านางกินข้าวอยู่เพิ่นกินโรตีอยู่เนี่ยเอาสวัสดีค่ะ เอาให้ละบัดนี้ <laughs> เธอกินพริกก็เปลือกแท้เอาเปลือกคักเนาะบัดนี้กินพริก แป๊บหนึงเด้อพี่น้อง เอาสิ รีบๆโตอย่างกันนี่โตนะเดี๋ยวป้าพาไปโอเคไปเลยจ้ะประกวดยังละฮึ ประกวดไหนต้องทำต้องไปเสริมจมูกก่อนไหมต้องไปเกาหลีก่อนไหมสวัสดีค่ะคนสวยอะพี่บ่ารู้อย่างงี้ต้องไลฟ์ทุกวันอ่ะเนาะ
อายาอายา
คือสาวมากดอลลี่ผู้สาวเนี่ยเนี่ยผู้สาว แล้วก็มีผู้บ่าวแล้วเนี่ยฮะน้องบริบาท
นามาเรีย
เชมเชมแม่ดอลลี่โดนดู
นามาเรีย
เอาคือสิได้ไปแล้วล่ะพี่น้อง ถึงเวลาแล้วมูน่าสินอนแล้วมันสิกินนมได้ไหมโอเคโอเคไปละจ้ะพี่น้องมื้ออื่นเจอกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะแล้วพรุ่งนี้มารับใหม่ค่ะบ๊ายบาย thank you อัสสลามุอะลัยกุมจ้ะ